สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณรางวัลใหญ่หวยมาเลเลขเด็ดเน้นๆนะคะ กับสี่สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่สามหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองและหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็นำผลรางวัลนะคะ ของงวดก่อนหน้ามาคำนวณค่ะ โดยการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวค่ะ ก็จะได้เป็น สิบเจ็ดคูณเก้าสิบแปด นะคะ เท่ากับ หนึ่งหกหกหก ค่ะ ห้าคูณสามสิบสอง นะคะ เท่ากับหนึ่งหกศูนย์ ค่ะ หลักพันไม่มีนะคะ ใส่เลขศูนย์ค่ะ และ หกสิบเอ็ดคูณแปดสิบสี่ นะคะ เท่ากับ ห้าหนึ่งสองสี่ ค่ะ และเลขเดี่ยวนะคะที่เราได้นั่นคือ หนึ่ง หก ห้า สี่ สอง และ ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะเป็น ศูนย์บวกสี่ เท่ากับ สี่ ห้าบวกศูนย์ เท่ากับ ห้า ศูนย์บวกศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ นะคะ และ สองบวกหนึ่ง เท่ากับ สาม ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือ หนึ่ง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สาม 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 หนึ่ง สาม สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สี่ และ ห้า สี่ สอง ศูนย์ ค่ะ เลขเด็ดที่เข้านะคะนั่นคือ สี่ ห้า ศูนย์ สาม ค่ะ สี่ สอง สอง ศูนย์ และ ศูนย์ สาม สี่ สี่ ค่ะ เลขเด็ดนะคะก็ได้จากเลขเดี่ยวและก็เลขจากศูนย์นะคะที่เราจับคู่ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรางวัลใหญ่หวยมาเลในงวดที่ หก กุมภาพันธ์นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สี่สิบห้า คูณ สาม นะคะ เท่ากับ หนึ่ง สาม ห้า ค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ สี่สิบสอง คูณ ยี่สิบ นะคะ เท่ากับ แปด สี่ ห้า ค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เหมือนเดิมค่ะ และ สาม คูณ สี่สิบสี่ นะคะ เท่ากับ หนึ่ง สาม สอง ค่ะ หลักพันไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวนะคะที่เราได้นั่นคือ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ห้า สี่ และ สอง ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็น ห้า บวก สอง เท่ากับ เจ็ด ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าและหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าค่ะและเลขเด็ดนะคะที่เราจะจับคู่ให้คุณนั่นคือ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า แปด สาม เจ็ด สี่ และ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ค่ะ ตัวเลขที่เราจับคู่ให้นะคะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะแต่ถ้าใครชอบตัวเลขไหนอยากจับคู่จับเลขชุดเพิ่มนะคะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะรอผลนะคะในวันที่ รอผลวันที่หกกุมภาพันธ์นี้นะคะว่าตัวเลขที่เราให้ไปจะมีเลขที่เข้าไหมนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย